พวกเรา The Glass Girls นะคะขอขอบคุณทุกคนที่มาดูพวกเราในวันนี้นะคะ แต่ว่าก่อนจะจากกันไปเนี่ยพวกเราขอฝากช่องทางการติดตามแล้วก็ผลงานใหม่ๆหน่อยค่ะ
โอเคใช่แล้วคือผลงานของเราที่จะมาเร็วๆนี้นะคะก็คือ theme song ที่สามของพวกเรา
ใช่
ชื่อเพลงว่า Warm Winter เพลงนี้นะคะก็เป็นเพลงที่เราซุ่มซ้อมและก็เตรียมโชว์สำหรับเร็วๆนี้อยากให้ทุกคนรอติดตามกันนะคะ
ยิ่งใหญ่เลย แล้วก็ขอฝากช่องทางการติดตามของพวกเราหน่อยนะคะ ก็ทุกคนสามารถติดตามพวกเรา The Glass Girls ได้ที่ทุกช่องทาง official เอ้ยทุกทุกแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียใช่ก็พิมพ์ชื่อพวกเรานะคะ
ต่างๆโซเชียล
แล้วก็ตามด้วย The Glass Girls ค่ะ หรือว่าใครที่อยากจะแบบติดตามตารางงานหรือว่างานผลงานใหม่ๆนะคะ ก็ให้ทุกคนพิมพ์ว่า The Glass Girls Official ได้เลยค่ะฝากเพลงด้วยนะ ก็ดูได้ทุกสตรีมมิ่งเลย
ก็สุดท้ายนี้ขอฝากพวกเรา The Glass Girl ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ พวกเราขอบอกเลยว่าปีหน้า พวกเราจะมาอย่างจัดเต็มแน่นอน
ใช่แล้ว
มีอะไรให้ติดตามอีกเยอะแยะมากมายก็ฝากพวกเรา The Glass Girl ด้วยนะคะ
แน่นอนแล้วก็สุดท้ายถ้าใครที่ดูโชว์ของเราเอ้ยทำไมน่ารักจังเลย อยากรู้จักจังเลยนะ ก็มาหาเราที่บูธตอนเวลา
เวลาต่อไปนี้
เวลาตอนนี้มันอาจจะเลื่อนนิดนึงก็ประมาณหกโมงเป็นต้นไปเดี๋ยวไปเจอกับพวกเราที่บูธนะคะไปเจอน้องเคมีด้วย
ใช่
ก็ฝากด้วยนะคะไว้เจอกันค่ะ
ฝาก The Glass Girls ด้วยนะคะ
ค่ะ
เย
ขอถ่าย้รูปสักหนึ่งสองสามรูป
หนึ่งสองสามลูก
ขอถ่าย
ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
ถ่ายรูปชอแชะชอแชะเอาท่าอะไรดีคะหนาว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 เราเอาท่าแบบหนาวแล้วท่ากอดกอดตัวเอง
เอาหนาวแล้วอากาศหนาวหนาวแล้ว ไม่ได้ spoil อะไรนะ
หนาว เอ้ยหนาวเกินไป
หนาวหนาวแบบกอดกอดกันเอ้ยเอ้ยน่ารักอะตัวอย่างที่ดีนะคะอันนี้
กอดคนข้างๆก่อนเอ้ย กอดคนข้างๆกันค่ะเร็วมาโอเค
อ่ะอ่ะอ่ะมา
หนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งนะคะหนึ่งสองสามโอเคขอบคุณมากค่ะ
ปูมาแล้วค่ะ
ทุกคนทำท่าแบบดุกดิกดุกดิกสั่นแบบดุกดิกหนาวแบบหนาวมากสั่น
อ้าว
ว้าว
หนาวหนึ่ง
อุ๊ยหนาวจังเลยหนึ่งสอง
หนาวแบบ สั่น
หนาวจังเลย
เย้ เหมือนเราจะกระตุกเหรอ
ทุกคนสามารถไปเดินงานวัดได้นะคะ แล้วมาเจอกันที่บูธเนาะ
บ๊ายบาย
เย้บ๊ายบาย
เดี๋ยวเจอหนูที่บ้านลมเลยเจอกันค่ะขอบคุณนะคะ
โอเคขอบคุณค่ะ
เจอกันสารังเยโย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆนะคะ วงไอดอลทั้ง 7 วงด้วย เดี๋ยวก็ตามไปเจอน้องๆได้ที่บูธนะคะ บูธจะอยู่ชั้น